คุณผู้ชมครับขยับมาดูอีกเรื่องแม้ว่าบรรยากาศเมื่อวานนี้การออกไป เข้าคูหาเลือกตั้งซ่อมเขต
ค่ะ
9 กทมนะฮะหลักสี่จตุจักรคนออกไปอาจจะไม่ได้มากบรรยากาศการเลือกตั้งซ่อมอาจจะไม่ได้คึกคักแต่ว่าผลการเลือกตั้งที่ออกมาผมมองว่านักวิเคราะห์วันนี้น่าจะสนุก
ครับ
ค่ะ
เพราะว่ามีนัยยะอะไรบางอย่างที่จะมองให้เห็นภาพการเลือกตั้งผู้ว่ากทมที่กำลังจะเกิดขึ้นหรือแม้แต่การเลือกตั้งสนามใหญ่ด้วยครับ ไปดูการเลือกตั้งนะครับเมื่อวานนี้ท้ายที่สุดแล้วจากการนับคะแนนเมื่อคืนนี้ก็เป็นผลอย่างไม่เป็นทางการแต่ว่าก็นับหมดแล้ว 100% นะครับก็เป็นนายสุรชาติเทียนทองครับ ที่เป็นว่าที่สสเขต 9 กทม ผู้สมัครจากพรรคเพื่อไทยครับ ก็แสดงความดีใจหลังจากที่ทราบผลการเลือกตั้งอย่างไม่เป็นทางการโดยการแถลงชัยชนะการเลือกตั้งในครั้งนี้ครับมีนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคมาร่วมแสดงความยินดีด้วยนะครับซึ่งเจ้าตัวก็คือนายสุรชาติเนี่ยกล่าวบอกว่าการเลือกตั้งในครั้งนี้มีความสำคัญต่อตนเองมากครับและก็ขอขอบคุณผู้ที่ใช้สิทธิ์ทุกคะแนนเสียงในเขตหลักสี่จตุจักรที่ให้โอกาสตนเองแล้วก็ยืนยันว่าตนเองจะเป็นผู้แทนราษฎรของทุกคนทั้งคนที่เลือกและไม่เลือกด้วยครับ
ผมได้เรียนแล้วว่าการเลือกตั้งครั้งนี้มันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิต ไม่ใช่แค่ตัวผม อย่างแรกเลยคือเป็นการคืนศักดิ์ศรี ให้กับคนหลักสี่และคนจตุจักรนะครับอันที่สองคือ มันเป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นว่า ถ้าเรามีใจ ที่จะรับใช้ประชาชนจริงๆนะครับ และ ต่อให้เราผ่านกาลเวลาที่ยาวนานขนาดไหน จะแพ้สักกี่ครั้ง ถ้าเรามีความตั้งใจเรามีความมุ่งมั่น และพร้อมที่จะพิสูจน์กับประชาชน
คุณสุรชาติเนี่ยได้ไป 29,416 คะแนน
ค่ะ
นะฮะก็เป็นอันดับหนึ่ง ก็แซงอันดับ2มาก็ ตัวเลขถือว่าเยอะพอสมควรนะ
อืม
9,000 กว่า
9,000 กว่าคะแนนเกือบหมื่นคะแนนครับก็คือนายกรุณพลเทียนสุวรรณ
ค่ะ
ผู้สมัครจากพรรคก้าวไกลนะครับก็ได้แถลงแสดงความยินดีกับนายสุรชาติด้วยครับแล้วก็ระบุว่าเท่าที่สัมผัสเนี่ยเห็นว่านายสุรชาติเป็นคนตั้งใจทำงานส่วนการลงพื้นที่ของตนเองในครั้งนี้ก็ทำให้ได้รับทราบถึงปัญหาของพี่น้องประชาชนในพื้นที่แล้วก็ทำให้อยากจะเข้าไปช่วยแก้ไขพร้อมกันนี้ประกาศครับบอกว่าครั้งต่อไปต้องได้เห็นตนเองเนี่ยเป็นสสกทมอย่างแน่นอน
และสำหรับตัวผมหลายคนก็คงจะมีข้อสงสัยว่าหลังจากการเลือกตั้งครั้งนี้จะเป็นยังไงต้องบอกเลยนะครับว่า จากประสบการณ์ที่ได้รับตลอดระยะเวลาที่หาเสียงกว่า 45 วันนี้นะครับ ผม ดีใจที่ กำลังจะมาเป็นส่วนหนึ่งของการเมืองไทยและผมยืนยันครับว่าเลือกตั้งใหญ่ครั้งหน้า จะได้เห็นเพชรกรุณพลเทียนสุวรรณเป็นสสกรุงเทพมหานครแน่นอนครับ
เนี่ยครับการประกาศแบบนี้เลยนะครับเลือกตั้งครั้งหน้าคุณเพชรกรุณพล
ครับ
ก็บอกว่าจะเป็นสสกรุงเทพเนี่ยนั่นแสดงว่าจะเล่นการเมืองต่อจากนี้ไปและแน่นอนมีการวิเคราะห์กันต่อด้วยนะครับว่าการที่คุณเพชรเข้ามาในสนามการเมืองณตอนนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นจังหวะที่เหมาะเลยเพราะว่าอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าหรืออาจจะประมาณปีนึงเนี่ยเดี๋ยวจะมีการเลือกตั้งใหญ่กันแล้ว
ค่ะ อืม
ครับ
นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นโอกาสทางด้านการเมืองที่เปิดสดใสแล้วการมาระยะสั้นๆประมาณสักเดือนเศษๆเนี่ยได้คะแนนเสียงแบบนี้
นะ ครั้งแรก
โอ้โหนี่ถือว่าผ่านด่านเลยนะครับสอบผ่านจริงๆนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นสสก็ตามนะครับ
ครับ ครับเอาขยับไปดูที่พรรคกล้าครับผู้สมัครจากพรรคกล้าเนี่ยส่งเลขาธิการพรรคลงมา
ครับ
ก็คือนายอรรถวิชช์สุวรรณภักดีนะครับก็เมื่อวานนี้หลังจากที่ทราบผลคะแนนกันอย่างไม่เป็นทางการเนี่ยก็กล่าวขอบคุณทุกคะแนนจากหัวใจแล้วก็ระบุว่าเห็นได้ชัดเจนว่าการเมืองใหม่เกิดขึ้นแล้วในกรุงเทพมหานคร ผลจะเริ่มสะท้อนอย่างชัดเจนว่าการทำการเมืองในวิถีแบบใหม่แบบที่พรรคกล้าเป็นเนี่ยทำให้พรรคขึ้นมายืนได้ขนาดนี้
คือเห็นได้ชัดเลยครับว่าการเมืองแนวใหม่นี้เกิดขึ้นแล้วล่ะว่าการเมืองแนวคุณภาพในการนำเสนอแบบนี้มีโอกาสละเพราะว่าถ้าตราบใดที่ไม่เสนอแนวการเมืองแบบแบ่งค่ายแต่เป็นการบอกว่าแนวคุณภาพคืออะไรเนี่ยมันไปได้คือผมเนี่ยบอกพวกพี่ตามตรง ลุ้นคะแนนว่ามันจะออกมาทรงไหนทรงแบบไม่ถึงหมื่นหรือหายต่อมไปเลยเข้าที่สี่เข้าอะไรไกลๆไปเลยปรากฏว่าไม่ใช่เรายืนเป็นมวยหลักแล้วในกรุงเทพมหานครเพราะฉะนั้นจากนี้เป็นต้นไป ฝากเลยว่าคนรุ่นใหม่รุ่นกลางรุ่นคนทำงานเนี่ยใครก็แล้วแต่ที่อยากจะปลักกับพรรคกล้า มาได้เลย
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งพรรคการเมืองนะครับซึ่งเป็นพรรคน้องใหม่
ค่ะ
แล้วก็ถือว่าสร้างบทบาทตัวเองในเวทีการเมืองระดับประเทศได้เริ่มต้นที่กรุงเทพมหานครแหละ
ครับ
ค่ะ
ในต่างจังหวัดเองเลือกตั้งซ่อมมาก่อนหน้านี้เองก็ได้อันดับ3อันดับ4นะครับแต่ว่าทิ้งคะแนนห่างจากอันดับ1พอสมควรแต่รอบนี้ในกรุงเทพถือว่าพรรคกล้าทำหน้าที่ได้ดีแล้วก็เสนอการเมืองใหม่อย่างที่คุณอรรถวิทย์ว่าไว้นะครับเป็นการเมืองที่เขาบอกว่าไม่เลือกฝ่าย
ครับ
ไม่ต้องซ้ายกับขวาขอให้ประชาชนอยู่รวมกันให้ได้แล้วจะไปสนับสนุนในสิ่งที่รัฐบาลทำดีสนับสนุนแต่ถ้ารัฐบาลทำไม่ถูกก็คัดค้านเช่นเดียวกันไม่ได้ว่าเทไปด้านใดด้านหนึ่งแบบไม่ดูตาม้าตาเรือเลยอย่างเงี้ย
ครับ
นี่ก็ถือว่าเป็นบทบาทใหม่ของพรรคการเมืองรุ่นใหม่นะครับ
ก็พรรคกล้าเนี่ยได้คะแนนสูสีกับพรรคก้าวไกลนะครับ 20,000 กับอีก47 คะแนนห่างกันแค่200 300 นิดๆนะ300 นิดๆนะครับ
ครับ
ซึ่งคุณอรรถวิทย์เนี่ยก็ได้ทวีตแสดงความยินดีกับนายสุรชาตินะครับ แล้วก็ระบุว่าฝากงานให้กับนายสุรชาติช่วยสานต่อด้วย
ค่ะ
ก็คือเรื่องปัญหาที่คลองเปรมแล้วก็คลองลาดพร้าว
ผมว่าบรรยากาศการเมืองแบบนี้น่ารักดีนะครับ
ครับ
ครับ
เอาขยับไปดูที่นางสรัญรัตน์เจนจาคะครับพร้อมด้วยนายศิระเจนจาคะและนายจักรพันธ์พรนิมิตรสสกทมของพรรคพลังประชารัฐในฐานะประธานภาคกทมนะครับเมื่อวานนี้ก็แถลงขอบคุณทุกคะแนนที่ไว้ใจเลือกพรรคพลังประชารัฐ แล้วก็ขอยอมรับผลการตัดสินของประชาชน หลังจากนี้จะต้องกลับมาทบทวนกับสิ่งที่เกิดขึ้น เพราะว่าการเลือกตั้งซ่อมครั้งนี้ พลังประชารัฐมาเป็นอันดับที่ 4 7,906 คะแนน บอกว่าหลังจากนี้ต้องทบทวนสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วก็ยืนยันว่าที่ผ่านมาทำดีที่สุดแล้วครับ
ก็ดีใจกับผู้ชนะด้วยนะคะ ก็ขอให้ ทุ่มเทดูแลประชาชนด้วยนะคะ ก็ขอฝากประชาชนในเขตหลักสี่จตุจักรด้วยค่ะ
ส่วนความเคลื่อนไหวของอีกคนหนึ่งที่เมื่อวานนี้เนี่ยหลายคนก็จับตาโดยเฉพาะคอการเมืองก็คือท่านนี้ครับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าอดีตเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐก็ได้โพสต์
ค่ะ
Facebook ส่วนตัวครับด้วยข้อความที่ระบุว่าผมดีใจมากครับที่เห็นพี่น้องประชาชนออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงเลือกตั้ง นี่คือประชาธิปไตยครับ พร้อมกับข้อความภาษาอังกฤษสั้นๆระบุว่า The enemy of my enemy is my friend ข้อความนี้หมายถึงศัตรูของศัตรูคือมิตร หลายคนตั้งคำถามว่าหมายถึงอะไร
นัยยะเยอะเหลือเกินนะ
โอ้นัยยะของข้อความนี้คืออะไร นะครับเมื่อวานนี้หลายคนก็ให้ความสนใจนี่เป็นบรรยากาศการเลือกตั้งซ่อมเขต 9 กทมเมื่อวานนี้นะครับหลักสี่จตุจักรสรุปชัดๆผลคะแนนอย่างไม่เป็นทางการทั้งหมดครับอันดับ1นะครับนายสุรชาติเทียนทองจากพรรคเพื่อไทยครับขออภัยฮะ 29,416 คะแนนอันดับ2นายการุณพลเทียนสุวรรณจากพรรคก้าวไกล 20,361 คะแนนอันดับ3นายอรรถวิชช์สุวรรณภักดีจากพรรคกล้า 20,047 คะแนนอันดับ4นางสลันรัตน์เจนจาคะพรรคพลังประชารัฐ 7,906 คะแนน อันดับ5พันเทพฉัตรนรัตน์จากพรรคไทยภักดี 5,987 คะแนนอันดับ6เจริญชัยสิทธิ์พรรคครูไทยเพื่อประชาชน 333 คะแนนอันดับ7รุ่งโรจน์อิบราฮิมจากพรรคไทยศรีวิไล244 คะแนนและอันดับ8กุลรัตน์กลิ่นดีพรรคยุทธศาสตร์ชาติ 190 คะแนนนะครับ โดยการออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงของประชาชนเมื่อวานนี้เนี่ยก็คิดเป็น 52.68% นะครับถ้าเทียบกับการเลือกตั้งครั้งก่อนเมื่อปี 62 เนี่ยที่เขต 9 กทมเนี่ยมาใช้สิทธิ์ถึง 74.54% ก็โดยผลคะแนนคาดว่าคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำกทมจะนำไปรายงานแล้วก็เสนอต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งภายในวันพรุ่งนี้นะครับ 1 กุมภาพันธ์นี้ก็เดี๋ยวติดตามผลคะแนนอย่างเป็นทางการออกมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ
การออกมาใช้สิทธิ์ไม่เยอะแบบนี้นะครับประมาณ 50 เศษๆเนี่ยก็มีเสียงสะท้อนไปถึงกกต.เช่นเดียวกันว่า
ครับ
มีการทำประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนในพื้นที่เขารับทราบมากน้อยแค่ไหนแล้วก็กระตุ้นทำให้คนในพื้นที่โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยหลักสี่ที่เขาบอกว่ามีคนออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงเยอะกว่า
ค่ะ อืม
ทางจตุจักร
ค่ะ
บอกจตุจักรไม่รู้หรือเปล่าว่ามีการเลือกตั้งเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับก็เป็นประเด็นหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับ
อืม